วันนี้ ให้พร้อมชื่นชมยินดี ในวันนี้ และสืบไป
สุขสันต์วันเกิดครับ
ขอให้มีความสุขทุกทุกท่าน
ครับ
พระเจ้าอวยพรตลอดปี
เอเมน เอ้
อันนี้ลมควันไปเลยลมควัน
นานนานนะครับ ตั้งแต่ผมเป็นเด็กตัวเล็กๆนะก็รู้สึกว่าพี่อ้อยเป็นคนอดทนเนาะแล้วก็ทุกคนก็คงทราบว่าเป็นเผชิญอะไรมาหลายอย่างครับ ทั้งสามีทั้งอะไรเงี้ย แต่ว่าก็สำเร็จทางลูกๆเนาะลูกเป็นผู้นำคนหนึ่งของโบสถ์นะครับ ก็ทำให้เห็นพระเจ้าอวยพรเยอะมากเลย แต่ก็ก็เห็นแม่อ้อยไม่ค่อยมีความทุกข์เลยเนาะ ท่าทางจะเป็นคนไฮโซเนาะรู้สึกว่ามีความสุขตลอดนะฮะ
สุขไฟวิญญาณ
คือบางคนก็อาจจะมีแบบว่ามีอะไรเพียบพร้อมเนาะฐานะดีอะไรต่างๆแต่ก็ดูเหมือนว่ามีความทุกข์เนี่ยแต่ก็เขามีความสุขตลอดเวลารับใช้สม่ำเสมอเป็นเวลายาวนานนะครับ ผมเชื่อว่า พระพรในสวรรค์เนี่ยโหมีมากมายแน่นอน คิดเล่นๆเนาะวันบ้านแม่อ้อยในสวรรค์ถ้าจะใหญ่พอสมควร
เออแต่
จริงๆนะถ้าจะแบบว่า แบบยิ่งใหญ่อะนะครับ ยิ่งใหญ่แน่นอน พระเจ้าอาจจะอนุญาตให้ดูเหมือนมีความทุกข์ในโลกนี้ เพื่อจะสะสมในโลกหน้าก็ได้ใช่ไหมครับก็รักแม่อ้อยนะครับขออวยพรนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ยินดีสำหรับอายุครบ สี่สิบห้า นะครับไม่ใช่ครับ เดาไม่ออกนะว่ากี่อายุเท่าไหร่นะเดาไม่ออกเต็มมากเลยนะครับพี่หลิงเป็นคน เป็นคนสำคัญที่สุดคนหนึ่งของโบสถ์นะครับ และสำคัญที่สุดในเวลานี้เลยนะครับก็คือเป็นเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านของการที่เราต้อง คริสตจักรพระเจ้าเคลื่อนที่ไปนะครับโรงแรมนั้นโรงแรมนี้นะครับพี่หลิงก็เป็นคนคนทำให้เราได้ที่ดินขึ้นมาอย่างชัดเจน นะพี่หลิงก็เวลาชมก็พี่หลิงก็พยายามว่าไม่ได้รับเครดิตแต่จะเป็นงั้นจริงๆนะครับ ก็ยังจำได้เนาะเราอยู่ดีก็ไปคุยกันที่ตรง ในหอศิลป์ใช่ไหมครับ เหมือนพระเจ้าก็นำผมนะอยู่ดีก็มาทักทายพี่หลิงเอ้ยยังไงยังไงที่ดินอย่างนู้นอย่างนี้แล้วก็ภายในเวลาแค่แป๊บเดียว พี่หลิงก็เป็นไอเดียของพี่หลิงเองไปเจอในงานนัดให้พบกับคนนู้นคนนี้ อะไรเงี้ย นัดพบคนนู้นคนนี้ก็ไปชักเอ๋พอดีแล้วก็พระเจ้าก็นำผมต่อให้ให้เสนอไอเดียว่า อาจจะมีโบสถ์ก็ได้นะแต่มีเงื่อนไขต่อไปนี้ จะให้ฟรีจะให้เช่าผ่อนจ่ายปุ๊บปุ๊บปุ๊บเจ็ดข้อโอ้จำได้อยู่
ประมาณนั้นเจ็ด
แล้วก็ดีก็ส่งให้พี่หลิงปรากฏพี่หลิง work on ต่อนะครับไปคุยกับคนที่เกี่ยวข้องก็เลยได้ที่ดินมาเลย นะจนกระทั่งเรามีงานทำหนักไปหมดเลยจนทุกวันนี้นะครับ พูดเล่นนะครับ ก็เป็นพระพรอย่างมากมายนะครับ ก็เป็นช่วงที่ทำให้มันมีความสถิตจับต้องได้นะครับ
ได้
ผมคิดว่าทำให้สมาชิกได้กำลังใจ คนบางคนอาจจะท้อใจจะลงหายบ้างเฮ้ยแต่พอเห็นว่างานภาพรวมมันขยายเขาก็มีกำลังขึ้นอย่างเงี้ย ก็ขอบคุณพี่หลิงนะครับ แล้วก็พี่หลิงก็ดูแลไม่ได้แค่เรื่องโบสถ์เสร็จก็ยังติดตามมาตลอดคอยจนถึงทุกวันนี้ แล้วก็คงติดต่อกันยาวไปหมดเลยนะครับ ต่อไปมาเจอในนางเอกของงานนะครับ โอ้โหแม่เดซีนะครับ ก็
หมดเวลา
หมดเวลาแล้ว
พูดเล่น
ก็รู้สึกว่า ไม่น่าเชื่อเนาะจำได้ที่แม่เพญศรีมาเจอใหม่ๆใช่ไหมครับ ก็เป็นผู้ใหญ่ โบสถ์เราเนื่องจากเป็นโบสถ์ไม่ได้เป็นโบสถ์ผู้ใหญ่มากนักนะครับ ฐานผู้ใหญ่เราก็เลยไม่ได้ไม่ได้มันไม่ได้เป็นโบสถ์ที่เป็นผู้ใหญ่มาก นะครับดังนั้นผู้ใหญ่มาก็จะเหมือนกับว่าไม่ได้มีบทบาทมาก เท่าที่บรรยากาศโบสถ์มันมี เพราะว่าวัยรุ่นเยอะ นะครับ แต่แม่พีก็มาเรื่อยๆและผูกพันกับผมมากเป็นพิเศษนะครับอธิษฐานเผื่ออะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเป็นคนที่พระเจ้านำมาให้ผูกพันกับวิญญาณเป็นเหมือนแม่คนหนึ่งด้วยนะครับ แล้วก็ แล้วก็ <coughs> ใช่
อย่าร้องอย่าร้อง โอ้อย่าร้อง
แล้วก็ โอ้
โอ้อย่าร้อง
เป็นแม่ยก แล้วก็ปรากฏว่า กลายเป็นคนสำคัญ
ยังไม่ร้อง ยังไม่ได้ร้องเลย
กลายเป็นสื่อพอแล้ว
ยัง มันจะร้องตอนนี้แหละยังไม่ร้อง
กลายเป็นว่า เป็นคนที่
อาจารย์หนิงน่ารักอะ
มีมี mindset มีทัศนะที่ฝ่ายยังแข็งแกร่งมาก สามารถจะพูดตรงไปตรงมาได้ น่าจะเป็นน่าจะเป็นคนเดียว หรืออาจจะไม่กี่คนในโบสถ์นะครับ พูดได้เลยว่าวันนี้เราจะมารู้จักกับคุณอ้อย คุณอ้อยเธอมีความทุกข์อย่างยิ่งอย่างนั้นเนี่ย <laughs> คือไล่เป็นคนเป็นคนไปเลยนะฮะ ก็แล้วคนก็มีความเกรงใจ ก็รู้สึกแม่มีบารมีฝ่ายยันมากเลย ผมเชื่อว่าส่วนหนึ่งก็คงเป็นเพราะบุคลิกของแม่ที่พระเจ้าสร้างมาด้วยเนาะ เป็นคนตรงไปตรงมาแข็งแกร่ง แล้วพระเจ้ามาใช้ในโบสถ์เราได้เฉยเลยนะครับ แล้วผมก็ประทับใจที่คุณแม่เขียนก็เลยบอกคุณแม่ คุณแม่รับใช้งานนี้เลยดีไหม ทุกครั้งที่คุณแม่พูดเนี่ย มันให้กำลังใจคนมากเลย เพราะนั้นคุณแม่พูดทุกอาทิตย์เลย คุณแม่ก็ไม่รู้ฉันจะทำได้หรือเปล่าเนี่ยอะไรเงี้ย ก็โอเคยินดี แล้วแต่นั้นมาคุณแม่ก็เขียนมานะครับ
ทำตลอดเลย
เรียงไปตลอดเลยนะครับ ก็ผมเชื่อว่าใครที่คุณแม่เขียนถึงก็ได้กำลังใจเนาะ รู้หมดว่าคุณใหญ่คุณออนก็จะมีลูกเท่าไหร่กี่คนรู้หมด นะครับ
รู้
ก็จำได้ไงก็ไม่รู้นะครับ
เอ๊ยยังไงนะ เริ่มทำแม่งทำแม่งแล้ว
ความจำแม่นมาก
น่ารักมาก
อธิษฐานเผื่อให้ผมได้รถเบนซ์โอ้โหก็ชอบมากเลย <laughs> นะฮะก็รู้สึกว่าพูดตรงใจขอให้ร่ำให้รวยนะให้แข็งแรงให้สำเร็จนะก็เชื่อว่าคนที่มาใกล้ชิดกับแม่ก็คงรับพระพร คือพระเจ้ารักทุกคนเนาะแต่บางครั้งคนนี้ตั้งใจคุยกับพระเจ้ามากมันก็เหมือนมีเครดิต ผมก็เชื่อเรื่องนี้นะครับจึงมีพระคัมภีร์บอกว่าถ้ามีอะไรมีความทุกข์ให้ผู้นำอธิษฐานเผื่อเพราะว่าพระเจ้าให้เครดิตคนนี้พระเจ้าเห็นแก่แก่ดาวิดก็จึงดูแลโซโลมอนดูแลวงวานนู่นนี่เพราะนั้นเพราะนั้นก็คุณแม่ก็เป็นคนสำคัญผลงานมากๆนะอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะครับรู้สึกว่าสามท่านนี้เกิดในวันนี้เป็นในเวลาที่เหมาะสมจริงๆก็ขอพระเจ้าอวยพรดูแลให้ให้มีความสดชื่นตลอดไปแล้วก็มีความสุขมากขึ้นนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เย้
อ้าวอันนี้แม่พูดมากนะ
ได้
วันนี้นะแม่ปลื้มใจที่สุดเลยเพราะที่แม่เชิญมาทุกคนเนี่ยแม่รักหมดทุกคนเลยนะเนี่ย รักหมดทุกคนเลยแล้วก็โดยเฉพาะผู้นำของเราจันโอจันหนิงเนี่ยนะ เป็นผู้ที่มีบารมีมากนะมีมีบุญมีบารมีมากคนที่สร้างพระนิเวศได้เนี่ยถ้าไม่ไม่มีบุญนะสร้างไม่ได้หรอกอายุแค่ห้าสิบสองเองอาจารย์อาจารย์โอเนี่ย
ใช่ใช่อ่อนเด็กมากเด็กมาก
สามารถ สามารถสร้าง
แม่จำผิดแล้วเปล่าแม่เริ่มสับสน
สร้างพระนิเวศของ พระเยซูได้นะแล้วก็อะไรต่ออะไรรู้สึกหลั่งไหลเทมานะแม่ได้บอกว่าปีหน้านะเป็นปีที่รับเงิน
ว้าว
อาจารย์โอก็เป็นปีที่รับเงิน รับรองได้แล้วก็โบสถ์เนี่ยจะสวยงามเด่นเป็นสง่า
ก่อนอื่นมีสองร้อยไหม
แม่ก็เลยคิดว่า โชคดีนะที่แม่ได้มามาอยู่ในโบสถ์เนี่ยนะเพราะว่า
อืม
มีความสามัคคีรักใคร่กันนะรู้สึกว่าแม่เห็นแล้วแม่ก็ปลื้มใจ ที่ว่าทุกคนในโบสถ์เนี่ยเป็นเหมือนพี่น้องกันลูกหลานแม่ก็ชื่นใจด้วยนะแม่ถึงก็บอกว่าวันเนี้ยมาเนี่ยมีแม่มีความสุขที่สุดเลยเนี่ยทุกคนแม่รักหมดทุกคนเลย
เอเมน
เอเมน
ครับ
ไม่อ้อยด้วยไม่อ้อยด้วย
เอาพูดด้วยล่ะคะก็
ฝ่าย ฝ่ายมรรคทายก
เนาะแม่อ้อยก็ ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะปลาบปลื้มปิติยินดี ที่ได้ร่วมงานกันเนาะอาจารย์โออาจารย์หนิงอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออหอบหิ้วกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเงี้ยติดต่อให้ตามกันมาอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
ก็คือรักผูกพันมากยิ่งขึ้นเนาะ ก็ยิ่งไปกว่านั้นก็คือแม่พิมพ์เนาะก็ได้มีเพื่อนในการที่ พูดคุยมีปัญหาอะไรก็พูดคุยกันได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ก็เหมือนกับเป็นเราเป็นครอบครัวใหญ่เนาะที่เราได้มาอยู่ด้วยกันเนาะอาจจะมีนิดๆหน่อยๆก็อันนั้นก็เราถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่า
อืม
เราจะต้องมุ่งไปข้างหน้าเนาะเป้าหมายที่เราจะต้องเดินหน้าต่อเนาะเราจะมายุ่มยุ่มยิ้มยิ้มจุ๊กจุ๊กจิ๊กจิ๊กอันนี้เราไม่ได้เราต้องไปหน้าแล้วอะไรเงี้ยเนาะเดี๋ยวไม่ทันโลกเนาะไม่ทันการ
เอเมน
อาจารย์โอไปที่ไหนที่เบาแล้วเรายังโอ้งงอยู่ตั้งหลังก็ยังงงหมด เนาะก็ก็ถ้าหากว่าไม่มีคริสตจักรนี้เราก็ไม่ได้เรียนรู้ในเรื่องของอะไร
อันนี้มันอะไร มันบ่ออะไร
เทคโนโลยีอะไรอย่างเงี้ยเนาะเทคโนโลยีต่างๆเงี้ยยิ่งมีโควิดนี้ก็ทำให้เราได้เรียนรู้อะไรการสื่อสารการอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้เราได้เติบโตอาจารย์โอก็เป็นแบบอย่างโอเป็นหมอใช่ไหม ที่ว่าที่ออฟฟิศนี่ใช่ไหมเออก็เป็นหมอเป็นอะไรโอ้อาจารย์โอได้รู้สึกว่าพระพรพระเจ้าอวยพระพรมากๆเลยอย่างนี้เนาะนะแล้วเราก็ขอบคุณพระเจ้าเนาะดีใจที่ได้ ร่วมงานกันแล้วก็ อยากเห็นความสำเร็จเนาะเห็นโบสถ์ของเราได้เติบโตสวยงามอย่างเงี้ย ค่ะ
อ่าสุดท้าย
ชอบบทนี้ที่มีความรักค่ะบทนี้บอกตรงว่าทุกคนมีความรัก แล้วเราก็สัมผัสได้ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่อยากจะ ให้เครดิตก็คือแม่พิมพ์ เพราะว่าบอกว่าคริสตจักรนี้มีแต่ มีผู้ใหญ่ที่ที่อาจจะยังไม่ค่อยไม่มีคนดูแลที่ที่ยังไม่มีคนดูแล แต่พอแม่พิมพ์มาได้จังหวะเลย คือมาดูแลกลุ่มแม่ๆของเรา แล้วก็แม่พิมพ์ก็เป็นเหมือนกับเป็น มันเหมือนกับเป็น ศูนย์รวมของจิตใจสำหรับวัยวัยวัยแม่ๆค่ะ แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าโอ้ดูดีนะที่แม่พิมพ์มาอยู่ตรงนี้
เป็นแม่ของสบได้ไงคะ
เข้าใจถ้าสมมติว่า imagine imagine ว่าถ้าสมมติว่าถ้าแม่แม่พิมพ์ไม่ได้มาตรงนี้ แล้วเราเราแม่แม่ทั้งหลายอ่ะเราจะเราจะมารวมกลุ่มกันยังไง เราจะมีใครที่เป็นหัวหน้ากลุ่มของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ ก็ขอบคุณแม่พิมพ์มากๆเลยอะค่ะ เพราะว่าแม่พิมพ์ก็ทำให้เราได้มีโอกาสที่จะผูกพันกัน
แม่พินศรีชอบกลุ่มเราชอบแล้วเป็นเพลงพลังอธิษฐานด้วย นะมันชื่อเพลงว่าบ่อเกิดแห่งความหวัง
ว้าว
นั่นแหละมาแล้ว
อยู่ไหนชิบแล้วเนี่ย
มา
กีตาร์กีตาร์กีตาร์อยู่ไหน
เพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้ยขอโทษ
กีตาร์
เกิดแห่งความ
กีตาร์กัน
กลุ่มนี้เขาไม่ใช้ดนตรี
อันนี้เหรอ
แห่งพลัง
อ่าฝ่ายประสานงานเอ้ยฝ่ายประสานเสียงมาแล้ว
เราร้องด้วยกันนะเป็นเพลงให้กำลังใจเราทุกคน
อ่า
แล้วก็มาเป็นคำพร
ดีกว่าไหมคะไปไปเด็กๆไป
อ่าร้องเพลงด้วยกัน
ใกล้แม่ ร้องเพลงร้องเพลง
อ่าวัยรุ่นร้องเลยวัยรุ่น
แม่นำแม่นำทุกคนร้องกันเป็นคำอธิษฐานความหวัง แรงแห่ง
พลัง สถิตเพียบพร้อมอยู่ เจ้าของฉัน เอาแอบชื่นบาน แห่งพื้นลม สถิตเพียบพร้อมอยู่
ในพระองค์ผู้เดียว ฉันจึงมาเฝ้าพระองค์ฉันจึงมาเฝ้าพระองค์ ที่แท่นเครื่องบูชาเรายกใจถวายพระเจ้าด้วยกันนะคะ ขอให้ได้รับกำลังขอให้ความหวัง
เรื่องรอง
ขอให้มีสันติสุข และสิ่งดี ต้องการ ก็เกิดแห่งความหวัง แหล่งแห่งพ